อากาศดีๆเดินเล่นกัน อู้อากาศดีๆเดินเล่นกันเออฟิงฟิงอย่าไปไกลลูก มาข้ามมานี่ มานี้มานี่ลูกมามาทางนี้มา ฟิงสฟิงมานี่มา มาเร็ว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  อย่าไปไกลลูก มานี่ มอค่า มาสฟิงสฟิงมานี่ เร็วเร็ว มานี่ลูกมา พอยัง มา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  อย่าเดินไกล อ้วน ถ่ายตูดอ้วน มาลูกมา ฟิงมาเข้าบ้านมา มามาข้ามมาลูกมา เร็ว เร็ว เดี๋ยวรถมา มานี่มา อืมเดี๋ยววันนี้ต้องอาบน้ำแล้วนะ ตัวเหม็นแล้วนะ อืมมาฆ่าอึนั่น <laughs> อ้วนนี่ อึทิ้งไว้ เออ สร้างอาณาเขตใช่ไหมลูกเอามามามา เข้ามาเลย เข้ามาบ้านเลย มาเร็วเข้าบ้านเลย มาฟิงมาเข้าบ้านลูกมา อ้วนมาเร็วเร็วเร็วเดินเข้าบ้านมา เข้าบ้านมาได้แล้วพอแล้ว ไปเข้าบ้าน มามาเก่งมากเก่งมาก